มัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ พระศรีวชิระเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม และพระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม ตลอดจนถึงพระเถรานุเถระ คณะครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้มาถวายภัตตาหารเพลในวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้ รายนามคณะท่านเจ้าภาพในวันนี้ได้แก่คุณสุขสวัสดิ์ปืนพิชิต ครอบครัวปืนพิชิต คุณอุบลวรรณเส้งหนู คุณสุขสำราญปืนพิชิต เด็กหญิงพิญญาพัฒน์ปืนพิชิต เด็กหญิงปวริศาปืนพิชิต อุทิศให้คุณพ่อพิชัยและคุณแม่ปราณีปืนพิชิต คุณพ่อคิมและคุณแม่จิตเส้งหนู ในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือได้ว่ามาทำบุญอันเป็นเหตุให้ถึงความสุข ชื่อว่าบุญนี้เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ แต่บุญนี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี ซ้ำยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข สมดังพระบาลีว่า มาภิกขเวปุญญานังพายิทะ สุขัสเสตังอธิวัจจนัง ยะทิทังปุญญานิ แปลเป็นไทยได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธออย่าได้กลัวบุญไปเลย อันว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข บุญเป็นชื่อของความสุขอย่างไร เป็นชื่อของความสุขเพราะว่าบุญเป็นสิ่งที่อำนวยสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจให้ทุกอย่าง การได้อัตภาพในสุคติภูมิก็ได้มาด้วยบุญ โดยที่สุดแม้การได้มรรคผลพระนิพพาน ก็ได้มาด้วยอำนาจของบุญทั้งนั้น คุณสมบัติของบุญมีดังนี้คือ บุญชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดได้ บุญนำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้ามาให้แก่เรา บุญติดตามเราไปทุกฝีก้าว แม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติ บุญเป็นของเฉพาะตน ใครทำก็ได้ ใครทำคนนั้นก็ได้ โจรลักขโมยไปไม่ได้ บุญเป็นที่มาของโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย บุญให้มนุษย์สมบัติทิพยสมบัตินิพพานสมบัติแก่เราได้ ท่านทั้งหลายทราบคุณสมบัติแห่งบุญอย่างนี้แล้ว ต่อไปอาตมาภาพจะกล่าวเหตุเกิดบุญ โดยย่อก็คือบุญกิริยาวัตถุ3ประการคือ บุญเกิดจากการให้ เช่นการถวายข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่ม แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือแก่ชนเหล่าอื่นผู้มีศีลอันดีมีธรรมอันงาม นี้เรียกว่าทานมัย บุญเกิดจากการรักษาศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า ซึ่งเป็นปกติศีล ศีลแปด หรือศีล10ก็ตาม นี้เรียกว่าศีลมัย สุดท้ายบุญเกิดจากการภาวนา ได้แก่การเจริญสมถภาวนา คือการเจริญสมาธิ และการเจริญวิปัสสนาภาวนา ได้แก่การเจริญปัญญา นี้เรียกว่าภาวนามัย เมื่อญาติโยมทั้งหลายได้รู้เหตุเกิดบุญอย่างนี้แล้ว ก็ควรทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าบุญเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข สมดังพระบาลีว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราทะสุโขปุญญสะอุจโย แปลเป็นไทยได้ว่า ถ้าบุรุษพึงทำซึ่งบุญไสก็พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ในวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านผู้ได้มาถวายภัตตาหารเพล สุดท้ายนี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอจงดลบันดาลอภิบาลรักษา ญาติโยมทั้งหลายให้เป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ และมีโอกาสนำตนเข้าสู่อมตะมหานิพพาน ในกาลไม่ช้าไม่นานนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ อายุโท